เช้าแล้ว สวัสดีครับทุกคน อ่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้สร้างคฤหาสน์ไปนั้นเรียกได้ว่า หมดตัวกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ก็มาต่อกันที่เป็นรีสอร์ทนะ แหม รีสอร์ทเกาะกลางทะเลเลยเกาะส่วนตัวซะด้วย ก็ได้เริ่มสร้างไปแล้วบ้างบางส่วนมีพนักงานยืนอยู่สามคนถ้วน ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ต้อนรับเลย เป็นยกกระเป๋าอย่างเดียวเลยนะ และกระเป๋าก็จะเลื่อนมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้ อืม เราจะเริ่มจากตรงนี้เป็นกำแพงมาครับ อันนี้คือ อ๋อ ที่นั่ง เออ เดี๋ยวนะ โซฟาที่มาพร้อมคนสองคน เออ มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ช่างเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ กำแพงฝั่งนี้มา แล้วก็อย่าบอกนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ซื้อที่นั่งแถมคนมาด้วยเหรอ เออ ก็ดีนะ จะได้ไม่เหงา เอ้ย ชั้นสองมาอย่างรวดเร็วและว่องไว กำแพงมาครับ อันนี้ โอ้ มีน้ำตกในโรงแรมด้วย สวยงาม กำแพงอีกด้านหนึ่ง ก็นี่ที่กั้นไป ต้นไม้มา เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ก่อนตรงนี้ เออ การก่อสร้างที่ดีนั้น อืม มันก็ มันก็คงไม่ต้องปิดหรอกมั้ง อืม คนก็เดินตกลงไปเองอะ ช่างก่อสร้างที่ไหนเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยนะ ไปรับเหมาก่อสร้างไม่ได้ เอา คนมาอีกแล้ว โผล่มาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ย โลกเวทมนต์มาเนี่ย อ่า หลังคามา ตามด้วยไฟต้องมาแล้ว ตอนนี้ อันนี้มานี่ อึ๊บ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ดวงไฟ ประตูมา ถนน โอ้ ถนนแบบตัดขาดด้วย ต้องมาซื้อเพิ่ม อยากทำเพิ่มก็ซื้อสิ ถนนมา โอ้โห สุดไกลๆตรงนู้นมีอันหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปก่อน หลังจากเดินมาแน่นนานถึงสักที โอ้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีสอร์ทอันนู้นยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ มีเกาะต่อไปได้เหรอ ต้องรวยมากแน่ๆ ตอนนี้เงินก็มีอยู่ประมาณ สองแสนกว่าบาท อ่า ที่จอดรถมา แสงไฟต้องมาแล้ว ไม่งั้นมืด อ่า โอเค ยังดี ไม่อยู่ดีมีรถมาจอดเลย เฮ้ย ตรงนู้นคืออะไรเอ่ย อ้าว ไม่ใช่น้ำเหรอ นึกว่าน้ำ อ๋อ เป็นบ้าน มา ประตูมา หลังคามาเลย โอ้ มืดมาก มืดมาก อ่า แสงไฟ โอ้ ตรงนี้ก็มีจุดรับเงินได้ อ๋อ เป็นเหมือนน่าจะเป็นแบบอาคารเก็บอาหารอะไรอย่างงี้นะ อ่า ผลิตอาหารหรือเปล่า พวกของทะเลอะไรงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ พี่หยิบปลาแล้วพี่ก็ทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ อืม พนักงานที่มีคุณภาพอีกแล้วนะ เงินมาพันกว่าบาท ในห้องนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ปึ๊บ เริ่มแพง เริ่มแพง บอกได้เลยว่าเริ่มแพง มาแสงไฟ อันนี้ โอ้โห จุดขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ อ๋อ อันนี้ มี respawn ได้ด้วย โอ้ ขับได้ด้วย เฮ้ย ยกขึ้นได้เปล่า เราสามารถยกได้ ยกไม่ได้สิ ตู้คอนเทนเนอร์ยกได้ล่ะ ไหนอะ จึ๊บ เสียบยังไม่เข้าเลย ไม่น่าจะได้นะ มา เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อดีกว่าทุกๆคน โอ้ เป็นเหมือนน่าจะเป็นแบบว่า museum หรือเปล่า ชุบ พูดไปเรื่อยอะ ไม่ใช่ด้วย <laughs> ไม่ใช่ด้วย น่าจะที่ตกปลาที่เก็บอุปกรณ์อะไรอย่างงี้นะ อันนี้มา ตอนนี้เงินเหลือประมาณแสนกว่าบาทแล้ว ค่อนข้างที่จะจนอย่างเต็มรูปแบบ แสงอาทิตย์สวยมาก เรือตกปลาก็มา อืม สปีดโบ๊ทก็มี เจ็ตสกีก็มีแต่เงินไม่พอซะแล้ว วาย เงินไม่พอแล้วอะ เฮ้ย ขอ ขี่กลับไป กลับไปนู่นหน่อย รีสอร์ท รีสอร์ทหน่อย ขี่ ขี่ ขี่ดีๆดิ เฮ้ย แล้วมือไม่จับพวงมาลัย เดี๋ยว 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 เรือจะพัง เรือจะพังแล้วนะ จอดตรงนี้ก็ได้ ขอขึ้นหน่อยครับ เดี๋ยวเข้าไปรับเงินก่อนนะ อันนี้มา รถกอล์ฟนั่น เข้าไปรับเงินก่อน ตอนนี้เงินได้อีกประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราไปสร้างฝั่งขวาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เจตสกีเงินไม่พอนะ ขอขับหน่อยครับ ยืมหน่อย โอ้ เร็วอยู่เด้อ ความเร็ว สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หยุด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  ไม่ใช่ถอย หยุดสิ หยุดหยุดหยุด เฮ้ย อื้อหือ จะหยุดนี่ก็จะถอยอย่างเดียวเลย เฮ้ย อ๋อ ก่อใหม่ปะเนี่ย อ๋อ นั่นไง โอ้โห ถนนไปอีก อือหือ มีขึ้นบนไปอีก ขี่ขึ้นไป อ๋อ โอ้ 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 ชน ชนขอบ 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 หยุด หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน ที่จอดรถต้องมา อันนี้ อ๋อ นี่เป็น อะไรนี่ เหมือนน่าจะเป็นจากสนามบินหรือเปล่า กำแพงมาประตูมา อ้าว เฮ้ย เปิดหน่อย เปิดหน่อย อ๋อ มีจุดเก็บเงินอีกแล้ว อันนี้มา ชุบอีก เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โห เงินจะหมดแล้ว กำแพง สองหมื่น อือหือ ลืมดูเลยว่าเงินเหลือ สี่พัน แล้ว จุดสุดท้ายแล้วเงินไปซะแล้ว เอ้ย โทรศัพท์ใครนะพี่ โทรศัพท์ใครอะ แอบขโมยมาปะเนี่ย เดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินมาได้ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเลยนะ เริ่มกันที่แสงไฟแล้วก็มีแอบต่อเติมไปแล้วบางส่วนนิดนึง <laughs> อ้าว จุด Security ตรวจของนี่เอง โอ้ มาดูกันซิว่าเงิน สี่แสน เนี่ยเราจะสร้าง สนามบินเสร็จไหมนะ อืม เริ่มมาแล้ว เริ่มมา เรียกได้ว่าเริ่มมา ticket ตั๋ว อ๋อ อันนี้น่าจะครบแล้วมา แสงไฟตรงนี้ สถานที่ โซนรอนั่นเอง โอ้ น่าจะรอนานจัดนะ หลับลึกเลยนะคุณพี่ พี่ชาย พี่ พี่เขาหลับไปแล้วอะ หลับลึกด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะ เราสามารถออกไปตรงนี้ได้ด้วย อ่า อันนี้ อืม นี่ airplane นะ จุดจอด จุด จุดลงเครื่องบินนั่นเอง อ่า taxiway อันนี้รันเวย์ อ๋อ เอ๊ะ จุดลงต้องเป็นจุดนู้นสิ อันนี้น่าจะจุด จุดจอดมากกว่า อะไรเนี่ย พูดยังเพี้ยนเลย มีบันไดเลื่อนที่สามารถใช้ได้จริงนะ อ่า แต่ระวังลื่นด้วย ไป อันนี้หลังคามา เฮ้ย แสงไฟต้องมา จะมืดไม่ได้ อันนี้ โอ้ โซนสลัดบาร์ นี่ โอ้ ซอสอีกหมื่นกว่าบาท ค่าซอสแพงกว่าค่าโซนอีกนะ นี่ hallway ไป อ่า มาด้านนี้ก่อนละกัน tower โอ้ มีจุดหอคอยด้วย ไหนข้างบนมีอะไรบ้าง เอ้ย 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 เฮ้ย ปีนลงทำไมเราจะปีนขึ้น อ๋อ จุดสั่งการเครื่องบินนี่เอง ไปลง ตอนปีนก็ปีนขึ้นดีๆ ตอนขาลงทำไมไม่ลงดีๆกระโดดลงมาอย่างนั้น ดีขาไม่หัก อ้าว อันนี้รอนาน แอบรอนาน เหลือแสนกว่าบาท เก้าหมื่นแล้ว อันนี้แสงไฟ จุดรอเหมือนจะมีให้นั่งรอเยอะมากเลยนะ มีโซนของกินให้ด้วย เดี๋ยวเราจะขับรถกอล์ฟไปตรงนู้นปลายทาง จุดจุดขวานี่ก็มีจุดหนึ่งคืออะไรเอ่ย จุดขวานี้ ไหน อ๋อหมื่นหนึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ ไป อ๋อ ลงเก็บเครื่องบิน เฮ้ย ซื้อเครื่องบินไม่พอ เดี๋ยวนะ เครื่องบินถูกกว่าเจ็ตสกี มันเป็นไปได้จังไดเอ้ย ขอขับ ไม่ได้จะนั่ง ขอขับหน่อย อ่า อันนี้น่าจะลงที่สอง อี โอ้โห ต่อไปเจ็ต เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ล้านหนึ่ง ซึ่งเงินก็ไม่พอ อันนี้ อ่า อันนี้เหมือนจะต้องเสีย Robux ซื้อซะแล้ว อันนี้ห้าแสน เอานี้ก่อนแล้วกัน ห้าพัน ข้างๆกัน เลขใกล้เคียง เลขใกล้เคียง ตอนนี้เงินก็เหมือนจะเหลือแค่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะ จนอีกแล้ว อันนี้แสนหนึ่ง เอ้ย เกาะใหม่เหรอ หรืออะไรเอ่ย ตอนนี้เหมือนกับว่ารีสอร์ทเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกๆคน ก็ ก็เกือบๆน่าจะใกล้ๆเสร็จเฮ้ย หล่น ล่นเขาล่นเขา ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกๆคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again to คลิปหน้าครับผม ได้เหรอ?